คุณตาเป็นผู้มีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับลำไส้และระบบขับถ่ายซึ่งทำให้ตาเจ็บปวดและทรมานแต่เมื่อได้มาใช้ผลิตภัณฑ์จินพาร์จจีอาร์เอ็นปรากฏได้ผลดีมากอาการต่างๆที่เป็นหายไปตาจึงอยากจะแชร์เรื่องนี้ ให้ทุกท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเหมือนกับตาได้รับรู้แต่ตาอายุมากแล้วเสียงพูดไม่ค่อยจะมีจึงให้ยายมาเล่าแทนคือคุณตาปวดท้องบ่อยๆปึดอักเน่นในท้องเวลาถ่ายก็ลำบากถ่ายยากบางทีก็ถ่ายเหลวถ่ายนั่งนานๆก็เจ็บปวดแล้วมีเลือดไหลหมอจึงให้ยามารักษาตามอาการที่เป็นมียาระบายยาปรับลำไส้ ยาขึ้นไส้ยาลิจิดวงทวารก็ทานยามาตามที่หมอให้ปรากฏว่าไม่ดีขึ้นเท่าที่ควรหมอจึงให้ไปฉีดสีเพื่อดูอาการผลออกมาก็ไม่มีอะไรอีกสุดท้ายหมอต้องบอกว่ามีทางเดียวเท่านั้นที่ตาจะต้องไปส่องกล้องดูลำไส้แต่มีผลเสียคือจะมีอาการลำไส้เกิดทะลุ ต้องผ่าตัดคุณตากลัวมากไม่ยอมทําเพราะว่าแก่แล้วไม่มีแรงที่จะรับความเจ็บปวดยายกับลูกสาวจึงบอกตาว่าถ้าตาไม่อยากส่องกล้องไม่อยากทรมานให้ตาลองทานผลิตภัณฑ์จินฮัรเหมือนยายตอนนี้ยายใช้ฮารดเครื่องหัวใจลูกสาวใช้ยูมิ เรื่องเป็นซีดผลปรากฏว่าได้ผลดีมากอาการต่างๆหายไปไม่ต้องไปหาหมอจึงได้บอกคุณตาในเรื่องนี้ได้บอกมานานแล้วแต่ตอนนั้นตาไม่เชื่อตาเชื่อแต่ยามหมอแต่ตอนนี้ตาเชื่อแล้วเพราะรับไม่ไหวที่จะเก็บปวดเลยขอลองใช้จึงได้ติดต่อตัวแทนผลิตภัณฑ์ยูพลัสว่าตัวไหนจะเหมาะกับตาตัวแทนได้แนะนำว่าควรจะใช้ g ร n ซึ่งช่วยล้างลำไส้และปรับระบบการขับถ่ายได้ดีโดยให้ทานวันละหนึ่งซองเวลาตื่นนอนตอนเช้าดื่มน้ำตามหนึ่งแก้วตาปฏิบัติตามผลคือพอทาน GRN มาได้ประมาณสามอาทิตย์อาการดีขึ้นอาการปวดท้องทิ้งช่วงระยะห่างไปอุดอาดในท้องไม่มีถ่ายเริ่มปกติคุณตาจึงสั่งมาอีกหนึ่งกล่องเพื่อจะทานต่อ ระยะนั้นก็ดูอาการรู้สึกว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเ,เมื่อทาน GRN ครบสองกล่องเป็นเวลาสองเดือนพากฏว่าได้ผลดีมากอาการต่างๆหายไปอาการปวดในท้องไม่มีถ่ายได้ตามปกติทุกวันไม่มีไยเหลวไม่เจ็บปวดไม่มีเลือดไหลตาจึงสั่งมาเพิ่อมอีกหนึ่งกล่องเพื่อจะทานต่อเนื่องไม่ให้อาการเหล่าน,นี้กลับมาเป็นอีก ตาจึงเชื่อในผลิตภัณฑ์ <Yeah. S 1> G R N ว่าช่วยตาได้ในเรื่องปัญหาสุขภาพตาเคยอุดอันามากตอนนี้สบายใจขึ้นมากสุขภาพดีขึ้นสุขภาพจิตดีพวกเราทุกคนจึงเชื่อว่าผลิตภัณฑ์เจนพลัสช่วยปัญหาสุขภาพได้จริงๆกดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.